ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกนี้นี่ก็หากินท่ามกลางความเดือดร้อนของคนอื่นเขานะครับใช้ชีวิตหรูหรา นี่เช่าบ้านพูลวิลล่าหรูนะครับ มูลค่า100 ล้านเลยมาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็พลตำรวจโทกฤษฐาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ตำรวจภูธรภาค 5 ก็ได้นำหมายค้นของศาลจังหวัดเชียงใหม่บุกเข้าค้นบ้านหรูอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลดอนแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่หลังรับแจ้งว่าที่บ้านหรูหลังนี้เนี่ยมูลค่ากว่า100 ล้านบาทเลยนะ มีนายทุนชาวจีนมาเช่าแล้วก็นำคนจีนมาหลบซ่อนตัว พร้อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คาดว่าจะเป็นฐานของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในบ้านหรู2 ชั้นขนาดใหญ่ นายพวกนี้ที่อยู่ในบ้านนี่แตกตื่นกระโดดหนีตายกันกระจัดกระจายเลย มีอยู่คนหนึ่งกระโดดลงมาจากชั้น2แขนหักเลยแล้วก็อีกหลายคนบาดเจ็บ เจ้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาชาวจีนทั้งหมด20 คนเป็นผู้ชาย14 คนผู้หญิง6 คน แต่ก็มีนะที่หลบหนีไปได้อีกเป็น10เลยเพราะว่าบ้านหรูหลังนี้ติดตั้งกล้องวงจรปิดคอยดูความเคลื่อนไหวตั้งแต่ปากซอยจนเข้าบ้านนะ สามารถยึดของกลางโทรศัพท์มือถือ100 กว่าเครื่องพร้อมซิมโทรศัพท์จีนจำนวนมากรวมถึงแพลตฟอร์มในการพูดคุยโทรศัพท์ไปหลอกเหยื่อ ผู้บัญชาการภาค 5 ก็บอกว่าการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนกรกฎาคม เราทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนจีนที่อำเภอหางดงและพบว่ามีเครือข่ายแบบเดียวกันมาเช่าบ้านหลังนี้เดือนละ 120,000 บาทก่อเหตุหลอกคนจีนก็จึงบุกเข้ามาทลายเซ็นเตอร์ไปหลอกคนจีนที่ประเทศจีนโดยการหลอกก็จะเป็นการหลอกลักษณะเดิมๆคือหลอกส่งพัสดุ หลอกทำประกันชีวิตซึ่งก็จะมีเหยื่อชาวจีนหลงเชื่อโดยทางบอสชาวจีนได้จัดให้กลุ่มผู้ต้องหาเดินทางมาจากประเทศจีนโดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยวและวีซ่านักศึกษา สบายเลยนะครับนะฟรีวีซ่าด้วยทำมาเป็นนักท่องเที่ยวที่ไหนได้มันมานั่งทำงานตั้งแต่9 โมงจนถึง4 ทุ่มนะแต่ละคนได้ค่าจ้างคนละ1 ถึง 2 แสนบาทเลยนะ เดือนละ1 ถึง 2 แสนบาทเลยซึ่งเขาบอกว่าจากนี้ก็จะประสานทางการจีนแล้วก็ขยายผลการจับกุมต่อไป โอ้ ต้องสู้รบปรบมือกับ พวกนี้อีกนานสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้เดี๋ยวหนูฟังครับ มันขยายฐานขยายรากกันไปนี่โหอย่างลึกไปตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราก็ ต้องช่วยกันแล้วครับเป็นหูเป็นตาอะไรที่มันผิดปกติ เอ้ยบ้านหลังนี้นี่มันทำไมมันคนมัน ไม่ใช่คนไทยมันไม่เคยออกมาพบปะเจออะไรกับใครเลย มันผิดวิสัยเนี่ยมันอยู่กันเงียบๆมันทำอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยนะ สะกิดเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะครับ